ความเดิมตอนที่แล้วจาก EP ที่ 2 ใน EP ที่ 2 นี้เราก็จะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับความเป็นไปของจอร์จและแม็กว่าเขานั้นได้อาศัยอยู่กับตา แน่นอนว่าทั้งตาและทั้งสองก็รักกันอย่างดีและเป็นครอบครัวเล็กๆที่อยู่อย่างมีความสุข และแน่นอนว่าเขานั้นก็ได้มาโรงเรียนใหม่ แต่เหตุผลที่เขานั้นอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีเหตุผลถึงเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ไปได้รู้จักกับตัวอันตรายได้ยังไงนะครับผม ก็ขอเกริ่นเพียงที่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวลูกพี่ของทั้งสองคน หรือก็คือลูกพี่ของจอร์จและแม็กนั้น จะมามีบทในตอนนี้อย่างแน่นอน ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับผมกับการ์ตูนไปเรื่อย EP ที่ 3 การ์ตูนไปเรื่อย EP ที่ 3 ตอนเพื่อนเก่า ณร้านอาหารของชน
เป็นไงบ้างจอร์จฝึกงานครั้งแรก สนุกไหม
โอ้สนุกมากเลยครับ ถึงแม้จะเหนื่อยก็เถอะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่าพอที่จะทำให้ผมได้ฝึกประสบการณ์พอสมควรเลยครับ
แม่งเอ้ย มันให้กูไปเป็นเด็กเสิร์ฟ มันคิดได้ไงวะ เหนื่อยชิบหาย
อย่างน้อยนะน้าน่าจะพามาสักสองคนก็ยังดีนะ จะได้ให้มาช่วยเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ฝึกงานการเป็นเด็กเสิร์ฟด้วยก็ดีไง
เออ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะพามาด้วยก็ได้เว้ยเฮ้ย
อ๋อจริงสิครับ จริงๆ มีอยู่คนนึงนะครับ
หมายความว่าไงเหรอจอร์จ
อ๋อ ก็คือพี่ชายของผมเองครับ แม็กเขาอ่ะเคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนนะครับ เขาน่าจะพอจะทำงานที่นี่ได้อยู่
เอาแล้วทำไมเธอไม่บอกครูแต่แรกล่ะ จะได้พาพี่ชายเธอมาด้วย
ตอนแรกอ่ะเขาก็อยากมาหางานเป็นเด็กเสิร์ฟเลยหรอกครับ แต่ว่าเขาอ่ะอยากหาสิ่งอื่นที่มันเหมาะกับเขามากกว่านี้ครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยเขายังหาไม่ได้เฉย
ง่ายๆก็คือ อยากหาที่ฝึกงานแบบอื่น ที่นอกเหนือจากการเป็นแค่เด็กเสิร์ฟใช่ไหมล่ะ
ๆใช่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังหาที่ฝึกงานไม่ได้อยู่ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะชวนเขามาเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านอาหารของพี่ชนก่อนก็ได้ครับ
เออ โอเค เออ ไอชน แล้วมึงว่าไงล่ะ
กูอ่ะก็โอเคอยู่แล้ว เพราะว่ากูทำคนเดียวก็เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย
เออ ถ้าอย่างน้อยมึงก็ได้สบายขึ้นเยอะนะ กูยินดีด้วยแล้วกัน โอ้ย เหนื่อยจริงๆ รู้งี้กูน่าจะกลับบ้านก่อนซะยังจะดีกว่า
แล้วมึงจะอยู่ต่อทำเพื่อ
เอาก็กูมาโลนักเรียนไง ก็ลูกศิษย์กู แล้วอีกอย่างนะ ลูกศิษย์กูอยู่ม.4 เอง จะบ้าหรือไงมันจะให้เด็กกลับบ้านคนเดียวเหรอ แล้วมึงจะไปส่งมันหรือไง
เออ กูก็ไปส่งได้
เออว่ะกูลืมไป มึงก็มีรถนี่หว่า
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณสิงห์ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ห่างจากร้านอาหาร แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนอยู่แล้วครับ
อ๋ออ๋อโอเค ถ้าเธอพูดอย่างนั้นได้งั้นกูขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ากูก็ต้องไปตรวจการบ้านอีกเยอะเลย
กลับบ้านดีๆนะครับผม
กลับบ้านดีๆไว้เพื่อน
เออ ค่อยเจอกัน
ไหนๆครูสิงห์ก็กลับแล้ว งั้นก็กลับมาสู่โหมดความเป็นจริงกันดีกว่า
โอ้ฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน งั้นฉันจะไม่พูดอะไรเยอะ งั้นฉันจะถามอย่างแรกเลย นายมาทำอะไรที่นี่ นายมาทำไม และนายต้องการอะไร จากฉัน
มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เรื่องที่ผมมาที่นี่และมาทำไม ผมมาที่นี่เพื่อจะมาฝึกงาน ส่วนทำไมน่ะเหรอ ผมน่ะชอบเรื่องการทำอาหารอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม
โอเค ไอ้สองคำตอบแรกนะฉันเชื่ออยู่ และฉันก็อยากรู้คำถามสุดท้าย นายต้องการอะไรจากฉัน
อยากฟังเหตุผลไหนก่อนล่ะ ระหว่างเรื่องโกหกกับเรื่องจริงนะ
งั้นฉันขอเรื่องจริงก่อน
เรื่องจริงก็คือผมน่ะ อยากจะมาดวลสู้กับคุณอีกครั้ง ก็แค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องโกหกก็คือ ผมก็แค่อยากเป็นมิตรกับคุณ
งั้นฉันจะยอมเชื่อเรื่องโกหกแทนแล้วกันนะ
ฮะ เดี๋ยวสิ มันจะต้องบอกว่าต้องเชื่อเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องโกหกนี่หว่า เดี๋ยวนะ นี่มันใช้หลักการไหนมันคิดของมันวะ
ฉันใช้หลักความคิดของตัวเองเว้ย
มีงี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ยังไงซะนายก็เป็นนักเรียนของไอ้สิงห์อยู่แล้ว ฉันก็คิดว่าถ้าฉันมีปัญหากับนายมากเกินไป มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่
อย่างนี้นี่เอง
หรือว่านายจะลองสู้กับฉันอีกสักรอบล่ะ ไหนๆแกก็ท้ามาแล้ว
ได้ แกไม่รอดแน่
เฮ้ยไอ้จอด
เออใครวะ
เชี่ยบู
โอ้ยไอ้จอดนั่นแกใช่ไหม
ใช่ครับปา
คุณตาของมันเลย โอ้ย กูดันเผลอพูดสบถไปด้วยสิว่าใครว่าชิบหายแล้วกู เอาไงดีว่าตะแกเสือกถามขึ้นมานี่ กูพูดไม่ถูกเลยนะ
ไอ้จอดนี่แกรู้ไหมนี่มันดึกดื่นแค่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ ขอโทษครับปาพอดีผมฝึกงานนะครับ ก็เลยไม่ได้โทรไปบอกด้วย
จริงเหรอ แล้วเจ้าของร้านเขารับรู้ไหมเนี่ย
ก็เจ้าของร้านเขาอยู่ด้านหลังผมเองครับ
หมายถึงคนที่ใส่เสื้อสีขาวนั่นน่ะเหรอ
อ๋อ ใช่แล้วครับผม เขาอ่ะมีชื่อว่าพี่ชน เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่เอง พี่ชนครับ
อ้อว่าไงจอร์จมีอะไรหรือเปล่า
จะลองคุยกับป้าผมดูก่อนไหมครับ เพราะว่า แบบประมาณช่วยอธิบายอะไรเงี้ยครับผม
เออ ได้ เดี๋ยวจะอธิบายให้เขาฟังแล้วกันนะ งั้นนายกลับบ้านก่อนเลยก็ได้นะ
โอเคครับ งั้นผมขอกลับบ้านก่อนนะครับคุณตา เดี๋ยวคุณตาคุยกับพี่ชนเขาสักแป๊บหนึ่งก่อนจะได้ไหมครับ
ได้สิหลานรักไม่มีปัญหา ถ้าหลานขอน่ะตาก็พร้อมจะคุยได้อยู่แล้ว ก็รีบเข้าบ้านเถอะ
ครับผม งั้นค่อยเจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับพี่ชน
เออ กลับบ้านดีๆนะ
โอ้ไอ้จอร์จ ทรงนี้ น่าจะแสดงว่ามันน่ากำลังจะพยายามปรับปรุงตัวเอง และก็คงพยายามฝึกหาประสบการณ์สินะ เออ ดีจริงๆนะจอร์จที่แกยังมีสิทธิ์จะได้เลือกอีกครั้งนะ ถ้าพ่อแม่มันเข้าใจมันนะ ป่านนี้ชีวิตมันดีขึ้นเยอะ ไม่ต้องมาลำบากอยู่กับเรา
คุณตาหมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ
โอ้ ก็เป็นเรื่องของไอ้จอร์จกับครอบครัวมันนะสิ โอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้ครับ
โอ้โหไม่ต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ได้ถอยห่างสักนิดนึงก็ไม่เสียหายนะ
อ้อ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พอเข้าใจได้แล้ว ก็อย่าถือสาฉันเยอะเลยฉันก็พูดไปเรื่อยนะ แล้ว คุณคือคุณชนสินะครับ
อ๋อใช่ครับผมคือชนเจ้าของร้านอาหารที่รับจอร์จมาฝึกงานครับผม
โอ้งั้นเหรอ คุณเองก็ดูนิสัยดีนะครับ โอ้ไม่ทราบว่าพอจะให้ไอ้แม็กเนี่ยไปเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไหมครับจะว่าไป พอดีว่าเจ้าแม็กอะมันเก่งเรื่องการเสิร์ฟอาหาร บันทึกเก่งจำเก่ง พูดก็คล่องคุยกับคนอื่นเก่งนะครับจะบอกให้
เออว่ะเหมือนที่ไอ้จอร์จมันพูดจริงแฮะว่าไอ้แม็กมันเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน ก็ถ้าเรารับมันมามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแถมเผลอๆเราก็ได้กำไรสบายขึ้นเยอะ ถึงแม้จะมีลูกจ้างเพิ่มขึ้น ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นี่นะ
โอ้ยังไงครับ สรุปว่าจะพอให้แม็กเข้ามาเป็นเด็กเสิร์ฟ จะได้ไหมครับ
อ๋อก็ต้องได้อยู่แล้วสิครับ
โอ้แล้วมันต้องมีเขียนพวกประวัติการสมัครหรือพวกใบสมัครนี้มีไหมครับ
อ๋อมีครับแต่ว่าคงจะให้มาสมัครตอนนี้ก็คงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตอนนี้ร้านปิดแล้ว งั้นก็เปลี่ยนเป็นมาช่วงวันพรุ่งนี้จะได้ไหมครับ
โอ้โอเคเลยครับแต่ก็คงจะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่า เจ้าแม็กกับจอร์ดมันเรียนอยู่ มันเลิกตอนเย็น
อ๋อไม่มีปัญหาเลยครับผมแต่มันก็โอเค ว่าแต่ว่า ครอบครัวของจอร์จนี้มีปัญหาอะไรเหรอครับถึงได้
โอ้ ครอบครัวของจอร์ดน่ะเหรอ จริงๆนะไอ้จอร์ดอะ มันไม่ได้อยู่กับผมตั้งแต่แรกเริ่มหรอกครับ จริงๆมันก็อยู่กับพ่อแม่นั่นแหละ ตอนนั้นนะ ไอ้จอร์จน่ะมันรู้ตัวว่าตัวเองชอบการทำอาหารตั้งแต่ม.ต้น แต่เหมือนว่ามันเนี่ย เคยขอพ่อแม่มันแล้วว่ามันน่ะอยากไปเรียนโรงเรียนทำอาหาร ก็ ถ้าตอนนั้นน่ะโรงเรียนทำอาหารน่ะมันก็มีอยู่แต่มันค่าคอร์สแพง แต่มันก็มีอยู่ที่หนึ่งที่พอจะรับสอนอยู่ก็เป็นประมาณพวกอาชีวะน่ะ แต่ว่าพ่อแม่มันน่ะไม่เห็นดีเห็นงาม เพราะพ่อแม่มันน่ะเป็นตำรวจกับทหาร
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ คงน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวสินะ แล้ว เขาเคยมีเพื่อนบ้างไหมครับจะว่าไป
จริงๆอ่ะ ก็ แทบจะไม่มีเพื่อนเลย ถ้าจะมี ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะไปคุยกับพวกรุ่นพี่ แต่รุ่นพี่ส่วนใหญ่ที่มันไปคุยก็เป็นแต่พวกนิสัยอันธพาลชอบชกต่อยต่อยตี แถมไอ้แม็กมันดันพาน้องไปผิดด้วยนี่สิ แบบประมาณ แทนที่มันจะสอนเรื่องดีๆมันก็ดันไปสอนเรื่องเหี้ยๆเนี่ย
แล้ว แล้วจากตอนนี้ล่ะครับ
ก็ จริงๆหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุยกับพวกหนูแล้วล่ะแต่ว่ามันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง อายุก็ประมาณเท่าคุณเนี่ยแหละ เหมือนจะไปชักชวนเจ้าแม็กกับจอร์จ ผมไม่รู้นะมันคิดบ้าอะไรอยู่ แต่ดูเหมือนว่าไอ้นี่เนี่ย ทรงน่ากลัวพอสมควรเลย ผมไม่รู้นะเหมือนจะชื่อว่า แปลกแฮะ ทำไมฉันจำชื่อมันไม่ได้เลย แต่เหมือนว่าเจ้าจอร์จกับแม็กน่ะจะชอบเรียกไอ้หมอนั่นว่าลูกพี่ ตอนแรกน่ะผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เพราะเหมือนว่ามันน่ะ จะเป็นใครจากไหนก็ไม่รู้ เหมือนว่าจะเป็นนักเลงแถวเมืองนี้เนี่ยแหละ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอครับ
ไอ้นั่นน่ะมันดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่แปลกๆมันจะชอบพูดถึง ชื่อของคุณล่ะมั้ง
ฮะชื่อผมเนี่ยนะล้อกันเล่นมาเนี่ย ทั้งชีวิตที่ผมเรียนจบมา ถึงผมจะเผลอชอบต่อยตีก็เถอะ แต่ผมก็ไม่ได้ต่อยตีแบบไร้เหตุผลนะเพราะส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะมีคนที่ชอบมาหาเรื่องผมก่อนเสมอก็เถอะ แต่พวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แค้นถึงขั้นเอาจีนเอาตายหรอก แล้วใครมันจะแค้นผมได้ขนาดนั้นเนี่ย
ผมก็ไม่ได้แน่ใจนะ แต่ว่า ผมขออะไรหน่อยสิ
ได้เลยครับได้เลย ว่าแต่เป็นเรื่องอะไรเหรอ
ก็พยายามทำให้เจ้าจอกับเจ้าแม็กอะ เลิกไปยุ่งกับชายคนนั้นได้ไหมอะ
กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนที่เป็นลูกพี่ของไอ้เจ้าจอร์จกับเจ้าแม็ก และกูจะหาวิธีหยุดยังไงวะ แต่พอคิดไปคิดมาแล้ว ไอ้จอร์จเองมันก็ไม่ได้ ดูเป็นคนเลวร้ายอะไรขนาดนั้น แถมลึกๆก็เป็นคนดี ที่ก็แค่สังคมไม่เข้าใจเขาเท่านั้นเอง เฮ้ย ก็คงมีแค่ต้องช่วยมันสินะ ครับได้สิครับ ได้ครับผม
โอเค ถึงผมจะรู้แหละว่าคุณอาจจะช่วยได้ไม่มาก แต่ก็ขอให้ช่วยสักนิดก็ยังดี เออ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะไปหาครูที่ปรึกษาของเขาแล้วจะบอกด้วยซ้ำแต่ ผมก็คงไม่กล้าพอที่จะไปบอกหรอก เพราะว่าผมเองก็สังขารก็ไปจะไม่ไหวอยู่แล้ว แถมไอ้เจ้าสองตัวนั่นน่ะก็ไม่รู้ว่าจะรักษาสัญญาตามที่มันขอกับผมได้ไหมนะ เอ้ยที่ผมขอกับมันได้นะ แต่ถ้ามีคุณช่วย ก็คงจะดีอยู่
ผมก็พอเข้าใจนะ บางทีวัยรุ่นก็ประมาณนี้แหละ บางทีก็อาจจะรักษาสัญญาได้บ้างไม่ได้บ้างอะมันก็คือเรื่องปกติครับ แต่แน่นอนผมจะช่วยเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ก็นะ ก็คงมีแค่ไม่กี่อย่าง ผมก็คง ต้องขอบคุณคุณที่ยอมช่วยผมมานะ ผมเองก็แก่เกินกว่าที่จะมาห้ามปรามเหมือนแต่ก่อนก็คงไม่ได้แล้ว งั้น ผมก็คงต้องกลับบ้านก่อนแล้วกัน เพราะนี่มันก็ เกือบจะกลางค่ำกลางคืนนานแล้ว
อ๋อก็จริงครับ งั้นก็เดินทางกลับบ้านดีนะครับผม
โอเคครับงั้นก็กลับบ้านดีๆเช่นกันครับผม
เฮ้อวันนี้นี่เหนื่อยพอสมควรเลยแฮะ แต่ว่า เรื่องที่บอกว่าเป็นนักเลงที่อยู่แถวนี้ แล้วโดนชักจูง แสดงว่าไอ้สองคนนั้น ก็น่าจะเป็นคนนิสัยดี ไม่ได้นิสัยแย่อย่างที่คิด ก็แค่อยากจะโดนชักจูงมา งั้นก็คงมีแต่ต้องถามหามันสินะ
ฉันว่านายเองก็ไม่จำเป็นต้องถามหาหรอก เพราะฉันเองจะมาหานายได้ถึงที่แหละ
เออใครพูดวะ
กูเอง
เฮ้ยเฮียเจมึงมาทำหาอะไรนี่เนี่ย
ก็มึงบอกเองนี่หว่าว่ามึงจะอยากตามหาคนที่ชักจูงไอ้คนที่ชื่อว่าจอร์จกับแม็กไม่ใช่ยังไง
แล้วมึงออกไปจากคุกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเว้ยแต่ฉันอยากจะถามก่อนเลยไอ้แก่ที่คุยกับนายเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นใครวะ
กูไม่บอกหรอก
โอ้งั้นเหรอคิดว่าการกระทำในครั้งนี้ที่นายจะทำเนี่ยมันจะช่วยใครได้อีกบ้างวะ เรื่องไอ้เมฆเนี่ยก็แค่โชคดีไปแต่ถ้าเรื่องไอ้แก่นั่นน่ะกูว่ามึงไม่เหลือแน่กูจะบอกให้มึงบอกเดี๋ยวนี้ ว่ามันเป็นใคร
กูขอพูดในคำเดียวรู้ว่า ไม่มีวัน และกูจะไม่ให้คนบริสุทธิ์ต้องมาโดนลุมกระทืบโดยฝีมือของมึงเพราะเรื่องแค่ความแค้นของมึงหรอกนะ และอีกอย่างหนึ่งมึงเลิกชักจูงสองคนนั้นได้แล้ว
ใครเหรอวะที่มึงพูดน่ะ
ก่อยจอร์จกับแม็กไง ที่มึงอ่ะไปชักจูงไอ้สองคนนั้นมา มึงใช้เรื่องปัญหาปมด้อยของมันแล้วก็ชักจูงขึ้นมันให้มันมาเป็นลูกน้องของมึงใช่ไหมล่ะ
มึงนี่ก็นะมึงนี่ก็นะกูละเกลียดจริงๆเลย แม่งเสือกรู้ทันทุกทีเลย
จะยังไงได้ล่ะ มึงก็ใช้วิธีนี้กับคนอื่นตลอดแหละ แล้วคิดว่ากูจะไม่รู้ทันได้ยังไง ถามจริงเถอะ
เออก็ได้ก็ได้ แต่ฉันว่า ยังไงซะไอ้สองคนนั้นมันก็มีประโยชน์พอสมควร และฉันก็ใช้เรื่องปัญหาปมด้อยของแม่งมันก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะ กูเนี่ยก็พอจะรู้วิธีในการย้ายให้เด็กคนนั้นน่ะไปเรียนในสิ่งที่มันชอบยังได้
ฉันก็พอเข้าใจนะ ว่าการ เลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะมันดีแค่ไหน แต่การกระทำของนายน่ะมันผิดวิธีเว้ย วิธีที่มันควรจะเป็นอ่ะคือควรคุยกับครอบครัว หรือไม่ก็คุยกับทางโรงเรียนก็ยังดีสิ แต่การทำแบบเนี้ยมันไม่ต่างอะไรกับการทำให้เด็กคนหนึ่งอ่ะ มีเรื่องแย่ติดตัว
เออ กูชักจะเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย เวลามาพูดเรื่องหานี่ทีไรแม่งรู้สึกจะปวดหัวทุกวันเลยเว้ย ยิ่งพูดกับมึงทีไรนะ ยิ่งแม่งจะหงุดหงิดทุกทีเลย
อ๋อ แล้วมึงคิดว่ากูไม่หงุดหงิดมากมั้ง
ใจเย็นสิชนใจเย็นสิ นายรู้ไหมว่าการกระทำสุดหัวร้อนของนายน่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แล้วนะ นายโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ยนายไม่ได้เป็นนักเรียนอาชีวะแล้ว คิดให้ได้หน่อยสิ
มันไม่ใช่ว่ากูคิดไม่ได้หรอก แต่พอกูคุยกับมึงอะอารมณ์แม่งขึ้นตลอดเลย แล้วอีกอย่างนะ ถ้ามึงไม่เลิกยุ่งกับแม็ก แล้วก็จอร์ดอีกแล้วก็ กูจะไปกระทืบมึงถึงที่เลย
อุ้ยตายน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจริงๆ แม้นายพูดทีนี้ทำให้ฉันกลัวอยู่ตลอดเลยนะไอ้ส้นตีนเอ้ย
หรือมึงจะเอาอะไรสัตว์
ช้าก่อนใจเย็นฉันไม่ได้จะมาต่อยกับนายในตอนนี้นะเว้ย ฉันแค่มาเตือนเฉย
เตือนเรื่องอะไร
ๆนายจะต้องทำให้จอร์จถูกไล่ออกจากร้านอาหารของนายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้ามันยังทำงานที่นี่ต่อ ฉันอาจจะใช้ประโยชน์จากมันไม่ได้เลยแหละ
โอ้โหไอเวนนี่มึงมาข่มขู่ไม่พอแต่ยังจะทำร้ายเด็กอีกเหรอวะ เลวจริงนะมึงอย่าอยู่เลย เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นสิชนวันนี้มันไม่ใช่วันของมึงแต่มันคือวันของกูเว้ย วันนี้ไม่ใช่วันที่มึงจะมาซัดเข้าโบหน้ากูได้แล้วนะไอ้ห่า เอาเป็นว่านะ นายลองคิดดีๆแล้วกันนะ ถ้านายยังรับมันทำงานอยู่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่นายจะกลับมาสร้างสงครามกับฉันอีกครั้ง
เออ กูจะยังรับมันทำงานอยู่ดี เพราะกูก็พร้อมจะรับมือกับสงครามของมึงอยู่แล้วแหละ เพราะตอนแรกนะกูก็คิดว่ามึงอ่ะจะปรับตัวกับใจเป็นคนดีแล้ว แต่มึงกลับเลือกอย่างนี้นี่เอง มึงคงจะเลือกทางเดิมไม่เคยเปลี่ยนสินะ
ใช่สิวะกูไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว เอาเถอะพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ฉันแค่จะมาสร้างสงครามประสาทใส่นายซะหน่อย งั้นฉันไปก่อนละกันนะ ซาโยนาระ
ไปไกลๆตีนกูเลยไปไป
โธ่ไล่กูเหมือนหมูเหมือนหมาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะมึงเนี่ย
กูรู้สึกว่ามันมาแบบนี้ทีไร มันต้องมีเรื่องรางไม่ดีแน่ๆเลย งานนี้กูก็ต้องรวมคนไว้แล้วสินะ เฮ้ยบ้าเว้ย กูก็ไม่ได้อยากจะทำอย่างนี้หรอก แต่ถ้ามันจำเป็นเราก็คงต้องทำเท่านั้น ฮัลโหลไว้เพื่อน ไง เมฆ สิงห์ฉันว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ ยังจำเจมส์ได้ไหม ไอสัตว์นรกนั่นมันกลับมาอีกครั้งแล้ว
ความมันก็จะเริ่มต่อจากนี้ และอาจจะเกิดสงครามขนาดย่อมได้ด้วยซ้ำและ EP หน้าจะเป็นอย่างไร ไว้เจอกัน